เนี่ย
ว้า
กล่องสุดท้ายพีมาอีสัตว์พีมาอีหยา น้ำตาไหลเลย แม่ หนึ่งสองสวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ กล่องสุ่มพิมรี่พายนะคะ100,000บาทเนี่ยกำลังจะส่งบ้านเรา ว้าวเมื่อกี้พี่โทริโทรมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า มีอะไรมาส่งที่บ้านเราบ้าง ตื่นเต้นมาก
No, no, no. Na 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 누가 네가 나
ทุกคนกล่องสุ่มมาแล้วนะคะ อยู่หน้าบ้านเรานี่เอง
เอาวางหน่อยสิครับ วางหน่อยพี่
ตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
หกกล่องครับ แล้วก็มี
หา
มีเซอร์ไพรส์กล่องหนึ่ง
จริงเหรอ
ใช่พี่ใหญ่ใหญ่
พี่โดโหโห อันนี้ด้วยเหรอหา พี่ ขอบคุณนะคะ
โอเค เรียบร้อย
อันนี้คือของเซอร์ไพรส์เหรอคะ
ใช่ครับใช่ติดขารอ
อ๋อ คนอื่นก็อาจจะไม่ได้นี้เหมือนกัน
มีพี่คนเดียว
หา
มีพี่คนเดียว
เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
นี่พี่พี่ได้
โอ้ my god ขอบคุณนะคะน่าเห็นอะไรหน้าบ้านมาสีม่วง
เห็นโซฟา
เออ
โอ้ยพี่ฝน
ชอบไหมโซฟา
สีม่วงอ่ะ มันดูเป็น LGBT อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องสุ่มกัน
นี่ไม่ใช่กล่องสุ่มพี่มิกกล่องสิบล้อ
อะไร เมียมาแกะแกะแกะ เราได้มาทั้งหมด
เนี่ย
5 กล่อง นี่เป็นคลิปที่แบบน่าสด
ก็ หน้าสดมากหนูหนูหน้าเหมือนผี
เพราะว่า แกะเลยกล่องแรกเป็นกล่องเล็กก่อนนะคะ
โซฟา
เที่ยวเปิดแอร์ให้หน่อย
อืม
หนึ่งคันรถเนี่ยเป็นของเราหมดเลยโซฟาน่าก็จะเต็มรถละ
อืม จริง
อุ๊ย
อืม
นี่ อันนี้จะเป็นอะโวคาโดเจล
ไม่ใช่
เอ้ยว่านหางจระเข้เจล
อะโลเวล่า เอาคาโดไปอีกนะ
เหมาะสำหรับคนที่แบบผิวแห้งบำรุงผิวนี่ก็เหมาะกับหน้าหนาวนะผู้ใดอยากสระผมโดบ อันนี้ให้น้องเมย่าหนึ่ง
ผมสลวย body lotion ปะ
body shampoo
อ๋อ
ฮะ body แต่เป็นแชมพูก็คือสระขนที่มิจิหรอ
โฟม เออ ยี่สิบสี่เคโก
แอนโจ โฟมล้างหน้านะคะ แน่ packaging สีทองอย่างนี้เลยคือหลายคนบอกว่าซื้อกล่องสุ่มแบบเนี้ยหนึ่งแสนบาทอะไปซื้อของที่เราอยากได้ดีกว่าไหม
ดีกว่าไหม
แต่ด้วยความที่มันปีใหม่ เราก็เลยซื้อกล่องสุ่มพวกเนี้ยเดี๋ยวมาแจกน้องๆ ดีไหม
ได้
เออเราได้มาเราก็ไม่เป็นไรเราก็แจกน้องๆ เดี๋ยวก็ให้พี่ฝนอะไรอย่างเงี้ย
งั้นหนูขอแชมพูเพราะว่าหนูผมยาวช่วงนี้
ได้อันนี้อีหยัง
อุ้ย เจลัมเจลัมเจลัม
อันนี้น่าจะเป็นเซรั่มคล้ายๆลันโคม
เออ
อันนี้เป็น hand body lotion อันนี้น่าจะเป็นเจลล้างมือนะครับ
เออ
เอ๊ะทำไมแสงเหมือนอยู่สวรรค์ พอแสงตกอะเห็นไหมเป็นผลิตภัณฑ์จากสวรรค์อะมึงกูไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเลยอะ
คอร่า
อ๋อ
ใช้ทุก
เฮ้ย เหมือนขนม
จริงปะ
หิวเหรอ
หิว
วิตามินซี ของเกาหลี
ดีเลยนะแม่
อันนี้กี่บอกเลยว่าแค่หนึ่งกล่องเล็ก สามเหลี่ยมพีระมิด
อิเซเมียแกน้ำหอมแน่เลย เย้ ฉันใช้อยู่ นี่ หอมมาก
อืม
นี่ไง คุณก็จะได้ของขวัญแล้ว ให้น้องในออฟฟิศแต่มีอิเซมิเกะก็คือ โอเค ชื่นใจหนึ่งแมนดงแมนเดย์มาละใจมาละ
อืม
งาน
อันเนี้ยห่อแสดงว่าเป็นแบรนด์เนม
ตอนนี้รออะไรรู้ปะ
อะไร
ไก่ต้มน้ำปลา
เขาตอบกลับมาว่าอะไรว่า ไก่ตายไม่ทัน
ไก่เปิด
Oh my god Estee Lauder
อุ้ย เขาประแบรนด์
เฮ้ ยอันนี้ก็คือเป็นถุงจาก King Power เลย ให้รู้เลยว่าหารไปช็อปมาที่
everything
King Power
เวอ ร์
มีเอิบนะคะ เพราะว่าเราใช้เอิบด้วย นี่คือของที่เราใช้เห็นไหมบอกแล้วว่ามันจะต้องมีสุ่มมา มันจะต้องมีของที่เราใช้อยู่แล้ว Estee Lauder นะคะเป็น Gentle Eye Makeup Remover นะคะ นี่
เป็นเคลส์นะคะอืม
ว่านกุหลาบกุหลงต่างๆดูได้
อืมคุณรักคุณหลงว่าชักมดลูก
นี่เราก็มีนี้ด้วย Victoria Secret
Victoria's Secret นะคะ อันนี้ไม่ใช่เป็นพรีเซนเตอร์
อืมกล่องสวยมาก Victoria
กล่องเป็นสี gold สีทอง
นะดูสวยมากอันเนี้ยขวดอะ
โอ้ย
อุ้ย
สวยม
มีปีก
เป็น
าก
อ่ะ
ปีกนางฟ้าด้วย
สวยมาก
เหมาะกับเมย่านะแม่
คิวอีกแล้วนี่แหละแม่กูดีใจละ เดี๋ยวแม่มาหาแล้วเดี๋ยวแบ่งให้แม่ foam cleansing foam Caring cleansing milk เหมือนกันกูชอบให้กูล้างหน้ามากเลยอะ
กัน อืม เราเหตุไปแล้ว
อะกันแดดมาแล้ว กันแดด
อันนี้ก็เป็นของ Caring เหมือนกันนะคะ
เอออ๋อสวัสดี
ส่วน เกาหลีบ้าง
cleansing
คือเดือนนี้นะ
จ้างได้เลยทุกแบรนด์ใช้จริงเพราะซื้อเองถึงบ้านแล้ว
เพราะว่า เออ
อะไรอีก cleansing
เขาคิดว่าเราเป็นพระนารายณ์มีพันหน้าหรือไง
แรกอยู่เลยนะ
หรือเขาเห็นว่ามันแต่งหน้าบ่อยนะไบโอเดิร์ม
อันนี้เวลเดิมดีมากขอยืนยันอย่า
เอิบมาแล้ว เอิบเป็นสินค้าที่ใช้ดีมาก
อืม
อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ แล้วก็แบบหอม hand cream นี่ body อะไรอะ firming อ๋อเป็นน้ำมันฮะยังไม่หมด เอิบอีก เอิบเลิศ อ่า hand cream อีกหนึ่ง
ตอนนี้มือซีดหมดแล้วล่ะ
จีวองชีอย่างเอ่ย กลัวว่าอะไรรู้ปะส่งรองพื้นแป้งมาแล้วเป็นเบอร์หนึ่งหมดเลย ได้จีวองชีมาก็เลิศอยู่อะเหนื่อยแล้วว่ากล่องแรกอะขนาดกล่องเล็กอะลูกอลิซาเบธมาแล้ว
แม็กควีนอ่ะ
อันนี้ก็ cleansing skin เหรออุ้ยหอมมากเลยอันเนี้ยกลิ่นเป็นว่านหางลองดม
ต้มข่าไก่
ฮะ
จะต้องขาไก่ทำไมอะอะ รวมเซตที่หนึ่งอันนี้โคนเซตที่สองต่อไป
มา
มึงกูเหนื่อยอะ
แม่
เราแกะเป็น EP ได้ปะแต่โซฟานั้นนะก็น่าจะห้าพันมั้ย สุ่มเครื่องอ่างมาหนึ่งสองปึ้ง อันนี้แพ็คมาเป็นชิ้นเลยเว้ย
ออกมา
ทุกคน อันนี้พีสุดกูชอบมากรอนมาม่าปะที่มันมันดูดไปแล้วมันเป็นเกลียวอ่ะ
โอ้ยพี่เมย์ผมเหลือเป็นรอนแล้ว
ไม่ได้หยุด อุ้ยสวยนะ
อุ้ย
ด้านในอ่ะ เออดูจริงจัง เหมือนกูจะเป็นช่างทำผีมแหละ
พี่ม เอาพอเราออกงานเราก็ไม่ต้องจ้างพี่ต่อแล้วนะ
จ้างอยู่ดีไหมย่าพี่เหนื่อย
อ่ะ
มาฮะ สิ่งนี้กูมองเห็นแล้วถ้าเป็นกลุ่มวิตามินซีไตว่าไง อันนี้เป็นวิตามินซีอ่ะแสดงว่าอันนี้เป็นกลุ่มยาเว้ยเขาแบ่งมา มึงมันเหมือนถุงยางอ่ะ มันน่ารักอะอ๋อ เหมือนยาฟูเลยมึง
พี่
เนี่ย
กินหนูน้ำลายฟูมปากเลยนะ
หนูลองลองก่อน
น้ำใส่แก้วไหม
กินเลยรสชาติเป็นไง เปรี้ยวๆวะงั้นไม่ยากไม่ยากคงไม่เป็นไรหรอก
เปรี้ยวๆของผม
มา
กิน
ไตร้องไห้แล้วค่ะ นี่ค่ะมาในกลุ่มของยาฟูก็มาเลย ฟูไปเลยอีดอก มีหลายรสหรือเปล่า
กินไปเลยน้ำลายฟูปากหมาบ้า
อ๋อเขาก็จะเป็นเม็ดฟูต่างๆ ที่แบบเอาไว้กินกับน้ำง่ายๆ มีวิตามินซี วิตามินดีมีอะไรอย่างนี้เลย
มันจะฟูแม่
fish oil น้ำมันตับปลา นี่ เดี๋ยวให้ผัวแดก ชอบแดกวิตามินแล้วก็เยี่ยวเหลืองตั้งแต่เช้าเลย แดกที่อะไรเยอะไม่รู้ อันนี้วิตามินซีพันมิลลิกรัมนะคะ
อ่าละ
ต่อไปในหมวดหมู่ของ The category is หรือว่าเมื่อกี้มันเป็นเซต cleansing วะนี่เป็นเซตยา
หรอ
ก็ cleansing อีก cleansing water spray อ่ะ กันแดดแบบสเปรย์ body lotion คือโลชั่นทาผิว เยอะแท้เข่า
Exotic Love
Exotic Love ก็เป็น body lotion อันนี้น่าจะเป็นโลชั่นน้ำหอมที่เป็นชื่อของเขา
Body Lotion อืม
เนาะอ่ะแล้วก็มี Sweet Love นะคะ body lotion อันนี้กลิ่นหอมหอม
แล้วก็มีซูรีเลิฟนะครับ
Dynasty Shower Gel มันอาบน้ำนะ
Power Gel คม
for man กลิ่นผู้ชาย
เออเขา
แต่ความเราจะเก๋ขึ้น มันเหมือน Versace แต่ไม่ใช่ Water Spray เหมือนเดิม
ครีม
อันนี้เป็นเจลอาบน้ำเมื่อกี้ของผู้ชายนี้ของผู้หญิง
อืม
นี่ก็น่าจะเจลอาบน้ำอ่ะหมดไป
แกจนตายมีจริงนี่แหละ
แกจนตายคุณผู้ชมร้องไห้ค่ะ ว่าได้กี่อย่างอุทาเลย
นี่
Laneige แต่นี่ชอบ Laneige สีชมพูอะ
อืม อันนี้ถูกต้องที่ส่งมาให้เพราะว่าบ้านเราปากแห้งทั้งบ้าน
เออ
อันนี้ถูกต้อง
นี่ฮะ sleeping mask ลูก ไม่อ่านเลย ไม่ยาก
เอ้ยอะไรอ่ะแล้วนะ
ไม่ยากไม่อ่านเลยพี่เลยเพราะเห็นว่าเป็น Laneige ก็จะเป็น
ครีมทาปากอย่างเดียว
ลิปมัน
เอาไม่ใช่เหรอ ทาปากกลางคืนไหม
เออเลยกลางคืนไหมแม่
บอ skin ค่ะลูกผิวหน้ากูทาปากแมบไปเลย Jimmy Choo ฮะ body lotion หรออันนี้ Jimmy Choo นะคะ เราก็จะซื้อแต่
รองเท้
รองเท้า
รองเท้าขอดมหน่อย
า
หรือว่ามันเป็นครีมทาตีน
ดูก่อนดีๆอ่ะ
ให้พี่ดมอีกเหรอ
ดูก่อนดี
หอม แอบหล่นมานึงเห็นเป็น
อ๋อ
Jo Malone ขวดแถมน่ารักน่ารักแบบ
เออจะไปเลยขวดเล็กติ๊บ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 
พกพาสำหรับใครไปเที่ยว
ว้าว
I n a p Beauty คืออะไรอ่ะ Cream and Toner
ๆเขาเห็นเราเป็นชอบแต่งหน้าไงแม่
นี่ไงก็เป็น cream and toner
ครีมโทนเนอ ร์
ถ้าสมมติว่าเป็นของอะไรที่เราไม่กรีดเราขอผ่านแล้วกัน มันเยอะอ่ะ
ว้ายอันนี้
เป็นอันนี้ของแถม Dior
โอเค ลี่
มอนบรัง
เหมือนใคร
ไม่รู้ออกเสียงไม่ถูกหรอมันอ่านมองบรังหรืออะไรทุกอย่างอะไอ้พวกนี้เป็นน้ำหอมเหรอ
เหมือนล
ใช่น่ารักมากอีเปีย
ว้าย
อันนี้น่ารัก
มันก็ละ
ำน่ารัก
หัวใช้ แต่มันใช้คนใหญ่
น่ารักอุ้ย
ลิป
ให้ไปย่าลองเลยแม่
โอ้ my god เล็บเล็บเล็บกล่องหนึ่งมันจะมีแบบแบรนด์เนมแต่น้อยอะเออ
มา กุ๊กมั่ม
กุกกิ๊กกุ๊กมั่ม
อันไหนมา
กุ๊กกิ๊กกุ๊กม่ามแต่แบบเลิศ ได้อยู่ในย่าหนูสวยอยู่แล้วสำหรับพี่
กุ๊ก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 ไก่
กุ๊กกิ๊กกุ๊กม่ามเหรออะน่ารักว่ะน่ารักมากอ่า
อ๋อ
แม่กูชอบค่ะครีมมะขามขัดตัวครีมน้ำผึ้งคุณผู้ชมที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรอบหน้าก็เอาเหอะหนุกหนุกๆเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยฟิลเซรั่ม
อ๋อ อันนี้เป็น คิวส์อะไรแบบนี้
Repair Serum หมายถึงว่าผิวไงหลังทำความสะอาด
คือ อ๋อ พิมพ์รีแพร์เป็นของเขาเอง
ถือแล้วกัน อ๋อ เอาของตัวเองมาให้ด้วย อ่า นี่คือขวดพิมรี่ Repair ของเขา
อ่า
นะฮะ
เจรั่มอีกละ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำหอมกับ body lotion นะคะดอเรลอะไรสักอย่าง
อุ้ยพี่พิมพ์
อ๋อ
หน้าใหม่สวยมาก
พี่พิมพ์หน้าใหม่
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นเซตเขาชอบซื้อให้ของขวัญปีใหม่อยู่แล้วอะแบรนด์นี้มาเยอะเหมือนกันนะครีมเนี่ยอะ
คาริง
โอ้ยอะไรอะ
หรือกุญแจปอร์เช่
คืออะไรอะข้อมือกูสิบแปดค่ะล้านค่ะอ้าวคุณดูหักค่ะ
หนูนึกถึงอะไรรู้ปะเอาไปใส่ให้ใครเด็กวัดเจดีย์
ไอ้ใครเหรอ
อืม
อืม ก็ได้
แดเนียล เวลลิงตัน
Estée Lauder Night Repair อันนี้ใช้
เออ โอ้ ย ใจชื้นหน่อย ใจมันชื้นขึ้นมาหน่อย
หาแป๊บหนึ่งความพีคคือ
ข้างในไม่ใช่
Estée Lauder ข้างในเป็นคือไอ soap อะ
ใช่
แต่กูงงอยู่ว่า
เอาแล้ว
กูก็ว่า เออกะได้เลย Repair แบบขวดไซส์นี้ก็ประมาณสี่พันแล้วอะ
มันมันอยู่ในกล่องนี้ได้ไง
ก็ฟิลอันนี้ก็ฟิลอยู่อะ
เออเราเรามันก็ลืมกันได้
เซรั่ม
โอเคเซรั่ม
อะไรแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยเอาไป อะไรอะ
ทอง
หรอ
ว้ายอ้ายอ้าย
อ๋อเขามีลุ้นทองไหมหรอโอ้ยได้ทอง
ใช่ แม่
ได้ทอง ได้ทอง
เส้นใหญ่นะ
ได้ทอง
รับขวัญหลาน
แต่
รับคนล้านแล้วใส่ไม่ได้อีกแล้วใส่ไม่ได้อีกแล้วได้ทองกูได้ทอง
แต่ใส่
หรือว่าเราต้องซื้อของเขาอีกห้ากล่อง มันได้สร้อยคอพอดีเลย
ไม่แล้วจะบอกว่าอะไรรู้ปะมันมีชื่อที่แปะส่งมาปะกิตตินอะป้าอยู่ไหนเขาได้ทุกคนปะถ้าสุ่มอะก็ถือว่าฟุกมากเลยนะ เพราะว่าให้คนเนี้ยสั่งอะให้ เพราะว่าไม่มี Facebook ก็เลยบอกว่า
ไม่ใช่เปล่า
F ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแรก ๆ คนก็จะไม่เห็นว่าทำไมไม่มีแบบชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะในการ F อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโชคดีมากดีใจ
อืมขอห้าครับ
แล้วในนี้ใช่หมดปะเนี่ย
ว้าย
EPL สองอันเลย
ว้าย
อันนี้ของแม่
เฮ้ยทุกคน
แทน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 
เราไหม
แหวนอันนี้เป็นแหวนแหวน
สร้อยนี่ไงเดี๋ยวให้น้องสาว
อันนี้น่าจะไม่ถึงลืม
ทอง เออ ก็มีทองก็เลิศอยู่
ก็ใจชื้นมาบ้าง
ไว้แล้วไม่ย่าดีใจแบบว่าอ้ายทอง เราจ่ายไปแสน
ย่อยแม่เห็นไหมเออเนาะเราก็ลืมไป
เออแต่สำหรับพวกหนูมัน
หลอกซื้อได้กี่บาทวะ
แต่สำหรับคนบ้านนอกอะเปิดกล่องมามีทอง
เออ
อ๋อเหรอ
แม่
ก็อีพวกกล่องสุ่มอะไรชอบไปไอ้นี่ขายตามบ้านโอ้ย
จริง
อ๋อ
แม่ดีใจใหญ่ได้กระทะได้หม้อ
อ๋อ
สรุปแพงกว่าเว้ยเสียเจ็ดแปดพัน
แพงกว่า ยังนะ
เอาจริงๆไหมเหนื่อยนะ
กูบอกแล้วมันต้องเป็น EP
มันนานเหรอ
กูนี้เป็นกระเป๋าสะพาย
ใส่โน้ตบุ๊กโน้ตเบิกได้
ใช่ น่าจะใส่โน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย อะ เลิศเก็บ
เอาจริงนะ พี่พิมพ์ส่งของมาละ ส่งคนมาช่วยแกะด้วย
มึงล่าสุดมีอะไรรู้ปะในโซน beauty มีเมาส์ค่ะ
จริงเหรอแม่
รหัสรวยหนึ่ง
yes
skincare
เมาเฉย
รหัสรวยหนึ่ง คือเป็นนี่เลยเครื่องนวดหน้าเวลาล้างหน้า
จ้า
คล้ายๆกู
เออโปลิโอ
มึงเยอะมากอะ อันนี้ใหญ่มาก
สุด
กูกลัวเป็นอะไรรู้ปะกระทะไฟฟ้า
โอ้
ๆฮะ
หลายชั้นพิมรี่พาย
อุ้ยแม่อย่าเพิ่งใจเย็น
ว้ายพี่มิกเอเซอร์
อุ้ย
คอมเหรอ
ฮะ
โน้ตบุ๊กเหรอ แล้วกูวางแรงอะ
ใช่ หรือเปล่า
พี่มิกวางดังปั้งอะหยอกไม่เก่งกับเอเซอร์เลยพิมรี่พายพาย
ยากอะ
ใช่ Acer Aspire สาม
โอ้ยพี่มิก
ไปไม่อย่าเพิ่งดีใจไม่ยากเดี๋ยวมันจะเหมือนอย่างอื่น
ใช่ คอมพิวเตอร์ Acer แม่ใช่แล้ว
จริงปะเนี่ย
ใช่
ของพังละพี่มิกไอพี่เบียวแกะโอ้
ใช่เหรอ
ใช่
ว้าว
เอ๊ะแล้วกูวางแรงมากเมื่อกี้นี้
เราได้เรียนออนไลน์ปอเอกแล้วพี่มิก
อันนี้ให้หลานละกันหลานเรียนอยู่ นี่
พี่มิกวางดังปั้งนึกว่ากระทะอีดอกสรุปคอมเฉย
วางแรงมาก
เชื่อไหมว่าพิมรี่พายดูพิมรี่พายหน้าเสียแล้วนะ ตอนที่วางปั้งนั้นเมื่อกี้อะพิมรี่พายพายพาย
อันนี้เป็นกล่องใหญ่อันนึงแล้วนะ มึงเยอะมาก เต็มกล่อง อะ body เริ่มจะไม่ตื่นเต้นละ เริ่มเหนื่อยเริ่มหิวข้าว
เริ่มจะแบบ
อ่าอันนี้น่ารัก มีรองพื้นสีวนา แล้วก็ลิป อันนี้น่าจะเป็นที่ใช้กับแก้มได้ด้วยสีวนาสีปัดแก้มสีวนา อันนี้เป็นเซตสีวนาเกือบหมดเลย ก็มีลิปสองหนึ่งอย่างนี้สีวนาหมดเลยเหรอโอเคเมื่อก่อนจะใช้สีวนาจริงๆนะเพราะว่าฉันถ่ายแบบไปสีวนาบ่อยมาก
อืม จริง จริงไม่ได้
โอเคสีวนาหมดเลยกล่องนี้สีวนา อะกันแดด palette มา
อ่า ที่วันนั้นเขาก็ออกฉ่ำเนาะ
ออกฉ่ำ Snail White ลอด Snail White มาแล้ว อ่า Snail White ก็มีสบู่
อ๋อ วิซี sunscreen อันนี้กันแดด
ใช่
เป็นมาสปะ
Snail White ใช้ดีนะ มันชุ่มชื้นคุณ Snail White ได้มาเยอะอยู่
ใช่ แต่มันแพงสมัยเด็กนะ
สมัยเด็กมันแพงเก็บตังค์นามูไลท์เป็นมาร์คค่ะ
เราต้องเก็บตังค์
กล่องใหญ่มากอยากแกะเลย
โอ้พี่วี
โอ้มาร์คเยอะมาก เป็นเซ็ตคู่กันนะฮะ
อุ้ยแช่ตู้เย็น
ไปแช่เลย
อันนี้คือกล่องที่หนูบอกพี่บิ๊กว่าเรารอลุ้นเพราะว่าเขียนว่ากล่องสุ่ม
อันนี้คือกล่องสุ่มนะคะ
หุย
ผมก็ลอง
วู้
อ๋อเข้าใจละ
for you too
เข้าใจ
บัตรลิปแป้ง
หน้าเขียวแน่นอนเรื่องนี้
for you too ลิปเลิศลูก กระจก for you too
กระจกแบ วๆนะคะ
ลิปเหมือนกัน อะ แล้วก็มีเซตลิปนี่ ตินตินลูก ทิชชู่เปียก
หมดแล้วแม่กล่องนี้อะ
แก ฉันเหนื่อยฉันแกะหิวข้าวเลย
ลาลาจะเปิดคลังเครื่องสำอางไม่ต้องไปไหน
อะ กูขายต่อจ้า
ใช่
กูถอนกูถอนกูถอน
อุ้ย
เหนื่อย
มันเหนื่อยจริงนะทุกคน มาทิชชู่เปียกหนึ่งแพ็คเจลลี
เดลลี่ห่ลับอีดอกหลับไป
หลับ
ละ
ใช่พี่อ้อม
หนึ่งวิตามินซีและวิตามินดีสาม
ใส่ทีเลย
สองนี่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักยกด้วยการให้น้องๆ เนี่ย แกะออกมาจากพลาสติกเลยนะคะ เพื่อไม่ความบอกไม่ช้าจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้างมามองบรังกล่องนี้น่าสนใจ อ่าเป็น
เป็น hand cream ปะหรือว่าน้ำหอมเออ
น้ำหอม อ่ามีโครเอแล้วอ่าน้องโครเอน่ารักกลิ่นนี้หอมนะคะ
แล้วเออ
อ่ากระเป๋า นี่น่ารักนี่กระเป๋าดีอะ อันนี้เป็นเซตน้ำหอมกับหมดเลยปะอันนี้น้ำหอมเหมือนกันค่ะเขียนไว้ห้าพันสองอ่า
ก็เกือบเกือบ
tester
เขียนด้วยเตเตอร์
เป็นเขียนว่าเป็น tester เลิศอันนี้น่ารักมาก
อ้อ
อันนี้ใส่เป็นแหวนได้ Victoria's Secret นะคะ เป็น perfume พิมรี่
อีโบพิมรี่พาย
อันนี้เป็นพิมรี่นะ เป็นพิมรี่ box set something แทนแทนแทน
อะให้แกะอีก
เออเหนื่อยละ
อ้าเป็นของเยพิมหมดเลย น้ำหอมเขาไง แล้วก็ครีม อะเลิศเลิศเลิศน้ำหอมพิมรี่ มีทั้งจาดอ โอ้ตายแล้ว แกฉันไม่ด่าหรอกนะ ไม่ต้องห่ออะไรขนาดนี้ก็ได้กล่องสุดท้ายแล้ว แปรงแต่งหน้าค่ะขนตาปลอมรุ่นกล่องสีชมพูค่ะ
มาค่ะ
โอ้ my god ลองแม่แล้วความเก๋คืออะไรวะสี่จันให้รองพื้นนะ มีหกหลุมแม่กูมาสี่
ไม่มันขาดทุนไงมันเกินไปแสนหนึ่ง
อ๋อ อะรองพื้น
กินแรงไหม
อะกระเป๋า แม่ใส่ไปขายปลาใช่ไหม
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าแถมกูเยอะมาก
อะ กระ กระเป๋าอีก
ไม่ทุกวันนี้กระเป๋าแถมกูเยอะแล้วนะ ว้าย Estée Lauder Night Repair เราจะมาดูว่าอันเนี้ยเป็น Estée Lauder ในนี้
จริงๆนะ
อ่า
โอ้ยขวดนี้น่าจะเกือบเจ็ดพันเพราะฉันมี Estée Lauder เอามานี้ น้องเป็นน้ำหอม อันนี้มาลาแม
ลาแมน้ำโต
น้ำตกมิคิว
ของคิว
ครีม ครีม น้ำหอมลูก
มา
อันนี้เป็นน้ำหอม
ลี
เซตลิปหลักสีนะคะ อุ้ยเราได้ของมาเยอะมากเลยเชื่อป้าคลิปในชั่วโมงหนึ่ง
คิวนาอะสีใจกับคิวนาตีคู่กันมาตอนนี้อะ
สีจันตะสีมาอยู่ในนี้
อะสำลีสีจันทร์เหมือนกัน
อะ cleansing ได้มา 20สำลีได้
แต่
หนึ่ง
หนึ่ง
อ๋อโชคดี
กล่องสุ่มกล่องสุ่ม มันสุ่มไงโลกมันสุ่ม
เรารักษาสุขอนามัยเจลล้างมือ
ลูกกูอาบได้แล้วหนึ่ง
กล่องสุดท้ายแม่แกะเลย
เอาพี่มีกล่องสุดท้ายพี่มีแกะ
กล่องสุดท้าย กล่องสุดท้ายแล้วก็กล่องสุดท้าย
หรือจะเป็นไก่ต้มน้ำปลา
โอ้กูดีใจมากเลยนะกูชอบมากกูสั่งไปไม่ได้สักที
เออ ฉันรอเหมือนกัน
มีอะไร
ว้า
กล่องสุดท้ายพีมาอีสัตว์พีมาอีหยา
น้ำตาไหลเลย
แม่
เดี๋ยวพีมาหนึ่งสองสาม
อะไร เจ้า แพ
อีสา
้สงกรารปีหน้า
เหี้ย
พี่เขาเป็นคนมองการไกล
กวนอิม
ตักแลขาวดิน
ไอ แขกดินสอดำ
อันนี้หนูชาย
เออ
แป้งพม่าปะ
แป้งพม่าใช่
อ้าว
แป๊บนึงอีเดียว
อะไร
เขาเป็นคน taste เหี้ยเหมือนกันนะคนแฟกอะเมเยอร์
พี่ดอกไม่
เจ้าสาว
ประกวดนางงามเหรออีกรอบ
ประกวดนางงามเปล่าแป้งเย็น
สปริงซองยายกู สปริงซองเป็นแป้งที่หอมแบบแก่มากแล้วกลิ่นติดแบบ
เดี๋ยวแก่ เอายาดม
สปริงซองไม่ยากไปดมมะที่สุด ย่ากูละหนึ่งเนี่ย สปริงซอง น้ำปรุงน้ำออกไข่ดากแน่รดน้ำน้ำหัวหนึ่ง
อะไรกล่องนี้
พรมเลยแป้งหอมพรม
เออเซตนี้ไว้ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะแม่เนาะปีใหม่
โอ้กูเหนื่อยมาก นี่ ทุกคนดูของ มันเยอะมากหนึ่งแสน
เยอะมาก พาดา
สำหรับนี้ว่าคุ้มนะเพราะว่าไม่เคยซื้อของสุ่มเลยมันได้ feel อะไรรู้ปะเหมือนมีคนซื้อของขวัญให้แล้วลุ้นทุกอันเลยอีดอกบางอันก็แบบหาอีกแล้วเหรอ
และอันสุดท้ายอะแม่
อันสุดท้ายคือที่สุดเยี่ยมมากๆอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ
อันสุดท้ายลุ้น ลุ้นที่สุด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ อาจจะเป็นคลิปที่นานที่สุดในช่องด้วยเพราะว่า
ต้องสุ่มทีละอันหรือว่าต้องเปิดทีละอันเลยอ่ะ
ใช่ อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนแล้วละกันเนาะว่าเออแสนหนึ่งมันยังไงแต่จริง ๆ แล้วมันคือความสุขของเราอ่ะมันคือเงินของเราอ่ะ เราไปทำอะไรแล้วมันรู้สึกว่าเรา happy กับ
ก็ทำไป
สิ่งที่เราทำเราก็ทำไปได้